น้อยๆเขาเอิ้นว่าหยังก่อหมากหยังก่อ
นี่ครับ หมากหยังบุครับนี่ครับ
ตำลึงแม่นบ่
ตำลึงปลาครับผม
หมากตำลึงเหรอมั้ง
เนี่ยเก็บนี่โอ้ไปกินกับ
นู่นนู่นนู่นมาได้ไอ้นี่โอ้ย
โอ้ตำแห้งครับพี่นะพี่น้อง ไก่ๆตำๆเลยครับบินตำแห้งครับผม นี่ครับ ฟุ้มไปเลยครับนี่ เต็มล่ำครับบรรยากาศครับผม นี่ครับโอ้เครื่องบินครับบินตำแห้งครับ
อ๋อบ่ทันได้กด
ไปแล้วครับผมนี่ครับบรรยากาศครับ
มันสิมาอีกบ่เฮ้ยบ่ทันได้กด
นี่ครับพักครับผม <laughs> อีหยังเกาะ
บ่ได้กด
<laughs> แม่บากกำลังเฮ็ดคลิปเลี้ยวครับผม
ลืมกด
<laughs> ลืมกดทายว่าท่าน
วิดีโอ
นี่ครับขากลับมาจะกินมาเก็บอยู่ครับนี่ เอาไปกินกับแจ่วครับสุดยอดแล้วครับนี่
แต่ว่าสมัยน้อยๆนะมันต้องเป็นหมากสีเหลืองๆ
เอ้ย หมากเหลืองๆครับคือไอ้นี่นะครับมันเป็นหมากจังซี่ครับ
ค่ะหวานๆจะมีรสชาติหวานกิน
นี่ครับนี่
นั่นแหละอายเคยกินไหมลองน้องอายลองกินซิมันจะเป็นแบบว่า
ลองดูลูกกินไส้มันอ่ะ นี่กินไส้มัน
โอ้เย็นดีอ่ะ
ลองกินดูอามเนี่ยมาหันมันกินกับผ่านกล้องดิ บีบกินข้างในมันอ่ะ นั่นแหละ เป็นไง
อุ๋งอิ๋งหน้าตาบองแบงดูพี่
เป็นไงครับเป็นไงทำหน้าหน่อยทำหน้าเป็นไง <laughs> กินไม่ได้ก็คายทิ้งครับ
เด็กสมัยใหม่
หนูไม่เคยกินครับเด็กสมัยใหม่ไม่เคยกินครับ ไปครับไปหาดูผักนี่เยอะแยะเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหติดหลายแห้งครับนี่ สุกๆทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ครับ พอแล้วลูกไม่ต้องกินเยอะ เราไม่เคยกิน ไปครับ หาผักหาหญ้าตามทุ่งนาครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ หน้าเพิ่นเกี่ยวแล้วครับผม หาผักหาหญ้าตามทุ่งนาครับ นี่ครับผม มีบ่น้อ ปลาผักบุ้งนี่ครับผักบุ้ง บ่มีน้ำตายหมดแล้วครับผักบุ้งครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม นี่ครับทุ่งนาครับ นี่เพิ่นยังปลูกข้าวอยู่ครับผมบรรยากาศครับผม บรรยากาศทุ่งนาครับนะนก บรรยากาศสวยๆครับผม นี่ครับ พาแม่บ้านกำลังถ่ายคลิปอยู่พุ้นครับผม กับลูกเต้า ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนี้น้อยนี่ด้วยครับผม สวัสดีครับ